สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอล คู่ที่2แมนซิตี้พบนิวคาสเซิล และคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าพบอิปสวิชทาวน์แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับ หากสนใจไปครอบครัวในเงินกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้แข่ง 24 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 15 อยู่อันดับที่ 18 ของตาราง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง 24 นัด ชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะทั้งหมดใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากเลสเตอร์ซิตี้ 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 แพ้ 4 โดยเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ส่วนทางอาร์เซนอล 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 1 โดยเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างแมนซิตี้พบนิวคาสเซิลก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านแมนซิตี้แข่ง 24 นัด ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลแข่ง 24 นัด ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นแมนซิตี้เป็นฝ่ายชนะ 3 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ 1 ใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมาจากแมนซิตี้ 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 2 โดยเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 1 ส่วนทางนิวคาสเซิล 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 2 โดยเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดแมนซิตี้เปิดบ้านเฉือนชนะนิวคาสเซิล 2-1 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างแอสตันวิลล่าพบอิปสวิชทาวน์ก่อนอื่นเราดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 24 นัด ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ส่วนทางด้านอิปสวิชทาวน์แข่ง 24 นัด ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 14 อยู่อันดับที่ 19 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายชนะ 3 ครั้ง เสมอ 2 ใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมาจากแอสตันวิลล่า 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 3 ส่วนทางอิปสวิชทาวน์ 5 นัดล่าสุด ชนะ 1 แพ้ 4 โดยเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านถล่มอิปสวิชทาวน์ 3-1 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย